โรงเรียนเมืองนครราชสีมา
สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะ สวัสดีลูกๆชั้นอนุบาล3/3โรงเรียนเมืองนครราชสีมา เย้ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูนิวคนสวย แทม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 เอ๊ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่6แล้วนะคะลูกค่ะ สัปดาห์ที่6สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยวันเข้าพรรษาและวันอาสาฬหบูชา เอ๊ะเด็กๆรู้จักวันเข้าพรรษาและวันอาสาฬหบูชากันไหมนะ วันนี้ครูนิวมีความรู้เกี่ยวกับวันเข้าพรรษาและวันอาสาฬหบูชามาให้เด็กๆดูด้วยนะคะเด็กๆอยากดูไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ เย้ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย
เอาละค่ะเด็กๆ เรามาเริ่มเข้าสู่กิจกรรมการเรียนรู้เรื่องวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษากันเลยค่ะ วันอาสาฬหบูชาจะตรงกับวันขึ้น15 ค่ำเดือน 8ในสมัยพระพุทธกาลมีเหตุการณ์เกิดขึ้น4ประการดังนี้ เหตุการณ์ที่1 เป็นวันที่พระบรมศาสดาทรงแสดงพระธรรมเทศนาเป็นครั้งแรกแก่ปัญจวัคคีย์ทั้ง5รูป เหตุการณ์ที่2 เป็นวันที่พระบรมศาสดาทรงได้พระสาวกองค์แรก คือท่านโกณฑัญญะได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันองค์แรก เหตุการณ์ที่3 เป็นวันที่มีพระสงฆ์เกิดขึ้นเป็นรูปแรก คือพระอัญญาโกณฑัญญะ และเหตุการณ์ที่4 เป็นวันที่เกิดขึ้นของพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ครบเป็นครั้งแรกค่ะ วันเข้าพรรษา ตรงกับวันแรม1ค่ำเดือน8ไปจนถึงวันออกพรรษา ซึ่งตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน11พระสงฆ์จะจำพรรษาที่วัดเป็นเวลา3เดือน นับตั้งแต่แรม1ค่ำเดือน8ไปจนถึงวันออกพรรษา วันขึ้น15ค่ำเดือน11โดยจะจำพรรษาอยู่ที่วัดไม่ได้ไปค้างแรมที่อื่น เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน ชาวนาเพาะกล้าต้นข้าว และในเวลาเดียวกัน พระสงฆ์ก็ต้องเดินทางผ่านท้องนา เหยียบย่ำต้นข้าวเสียหาย พระสงฆ์เดินทางลำบาก ส่งผลให้นาข้าวของชาวบ้านเสียหาย พระพุทธเจ้าจึงบัญญัติให้พระสงฆ์จำพรรษาที่วัดเป็นระยะเวลา3เดือน ทั้งสองวันนี้นั้น เป็นวันที่มีความสำคัญกับชาวพุทธเป็นอย่างมาก เพื่อให้ชาวพุทธนั้นได้ตระหนักถึงความสำคัญ และได้เข้าร่วมกิจกรรมสำคัญทางศาสนา เพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลให้แก่ตัวเราเอง เด็กๆคะ เด็กๆคิดว่าเราควรปฏิบัติตนในวันสำคัญทั้งสองวันนี้อย่างไรบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะ การปฏิบัติตนในวันสำคัญทางศาสนาทั้งสองวันนี้นั้น เด็กๆสามารถปฏิบัติตนได้ดังนี้ค่ะ ก็คือ การรักษาศีลห้า ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขและความไม่ดีทั้งหลาย เช่น เลิกสูบบุหรี่ ละเว้นอบายมุขทุกประเภท และสารเสพติดต่างๆ การทำบุญตักบาตร และการฟังธรรมเทศนา ซึ่งจะทำให้เราได้บำเพ็ญบุญกุศล อีกทั้งยังได้ทำคุณงามความดีต่างๆอีกด้วยค่ะ และนอกจากนี้ยังทำให้เราได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆมากมาย เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีทางศาสนา เช่น การทำบุญตักบาตร การหล่อเทียนพรรษา และการเวียนเทียนเข้าพรรษา เด็กๆ คะ ปกติแล้วทางโรงเรียนเมืองนครราชสีมาของเรา มีการจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตร สวดมนต์ นั่งสมาธิ ในทุกๆวันพระใหญ่ หรือวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ซึ่งกิจกรรมต่างๆนี้เป็นกิจกรรมที่ชาวพุทธพึงปฏิบัตินั่นเองค่ะ แต่เนื่องจากช่วงนี้เป็นสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด-19 ทางโรงเรียนเมืองนครราชสีมาของเราจึงไม่สามารถจัดกิจกรรมเหมือนที่ผ่านมาได้ แต่วันนี้คุณครูมีกิจกรรมที่เด็กๆสามารถทำเองได้ที่บ้าน จะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้รู้จักประวัติและความเป็นมาของวันเข้าพรรษาและวันอาสาฬหบูชากันแล้ว ต่อไปคุณนิวจะพาเด็กๆไปทำเชิงเทียน เพื่อใช้ในการเวียนเทียน เอ๊ะเด็กๆอยากทำกันหรือยังคะ ถ้าอยากทำกันแล้ว ไปกันเลย เย้
มาดูอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้กันเลยนะคะ 1. กระดาษแข็งขนาด7 x 7 เซนติเมตรอาจจะใหญ่หรือเล็กกว่านี้ได้ตามสะดวกเลยค่ะ 2. เทียน ถ้าเด็กๆไม่มีเทียนสามารถใช้ดินสอหรือปากกาแทนก็ได้นะคะ 3. ไม้บรรทัดค่ะ 4. คัตเตอร์ 5. กรรไกร อุปกรณ์ทั้งสองอย่างนี้ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ 6. กาวค่ะ และ 7. ใบไม้สดค่ะ ก่อนที่จะนำมาสร้างสรรค์ผลงานเด็กๆจะต้องนำไปล้างและเช็ดให้แห้งก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปสร้างสรรค์ผลงานกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เด็กๆจะต้องให้ผู้ปกครองช่วยเหลือก่อน โดยการเจาะรูตรงกลางกระดาษ เพื่อนำไปใส่เทียนหรือว่าดินสอที่เราเตรียมไว้ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้รูตรงกลางแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเด็กๆตกแต่งได้ตามอิสระเลยค่ะ เย้ เพียงเท่านี้เราก็ได้เชิงเทียนสวยๆของเราแล้วค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ให้เด็กๆนำเทียนหรือว่าดินสอปากกาที่เราเตรียมไว้มาใส่ในรูค่ะ เท่านี้เราก็ได้เชิงเทียนที่สมบูรณ์แล้วค่ะ เอ๊ะ ต่อไปลองมาปิดไฟกันหน่อยดีกว่า ว้าว สวยไหมคะเด็กๆ ต่อไปเด็กๆมาเวียนเทียนพร้อมคุณครูกันเลยนะคะ การเวียนเทียน คือการเดินเวียนรอบปูชนียสถานที่สำคัญ เช่น อุโบสถวิหาร หรือพระพุทธรูป เพื่อระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยในวันสำคัญ โดยการเวียนเทียนจะใช้ธูปเทียนและดอกไม้ เป็นเครื่องสักการะบูชา ถือไว้ในมือ แล้วเดินเวียนขวาให้ครบทั้ง3รอบ ขณะที่เดิน พึงตั้งจิตให้สงบ พร้อมสวดระลึกถึงพระพุทธคุณ ด้วยการสวดบทอิติปิโส ระลึกถึงพระธรรมคุณ ด้วยการสวดสวากขาโต และระลึกถึงพระสังฆคุณ ด้วยการสวดสุปฏิปันโน จนกว่าจะเวียนครบจบทั้ง3รอบ ระหว่างนี้ขอให้เด็กๆมีสมาธิจดจ่ออยู่กับเทียน เพื่อระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ด้วยนะคะ ตามปกติแล้ว เมื่อเราเวียนเทียนครบทั้ง3รอบเสร็จ เราจะนำดอกไม้ธูปเทียนไปวางไว้ในสถานที่ที่วัดจัดไว้ให้ และตอนนี้เด็กๆก็เวียนเทียนมาครบทั้ง3รอบแล้วนะคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะลูก เด็กๆได้ทำเชิงเทียนของตัวเองครั้งแรกเลย สนุกไหมคะ เอ๊ะเชิงเทียนของเด็กๆสวยไหมนะ แต่ครูนิวว่าต้องสวยแน่เลย เพราะว่ามีผู้ปกครองคอยหยิบจับอุปกรณ์ช่วยเด็กๆด้วยใช่ไหมคะ สนุกไหมคะ สำหรับวันนี้เราได้รู้จักประวัติและความเป็นมาของวันเข้าพรรษาและวันอาสาฬหบูชา ได้รู้จักการไปทำบุญที่วัด ได้รู้จักการปฏิบัติตน ได้รู้จักการเวียนเทียน เอ๊ะ แล้ววันนี้เด็กๆอย่าลืมเอาเชิงเทียนของเด็กๆที่เด็กๆทำ นำเก็บไว้ไปเวียนเทียนวันเข้าพรรษาและวันอาสาฬหบูชาที่วัดข้างๆบ้านของเด็กๆด้วยนะคะลูก เย้ เด็กๆคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปเชิงเทียนของตัวเองส่งมาให้ครูนิวดู ให้ครูนิวได้ชื่นชมผลงานของเด็กๆด้วยนะคะครูนิวอยากเห็นผลงานของลูกๆทุกคนเลยชั้นอนุบาล3/3 ถ้าครูนิวได้ดูครูนิวจะมีรางวัลส่งกลับไปให้ถึงที่บ้านด้วยนะ ถ้าครูนิวไปดูแล้วของใครที่ครูนิวประทับใจที่สุด ดีไหมคะลูก ดีถ้าดีขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ เย้ สำหรับสัปดาห์นี้ครูนิวไปแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าเราจะมาพบกันใหม่ วันนี้ครูนิวไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณนะคะ